ตัวอันหนึ่งนะคะที่โยได้รับเนี่ยก็จะเป็นเด็กฉลาดค่ะมีไหวพริบดีแล้วก็แผนสูงค่ะ
ค่ะส่วนตัวคนหนึ่งนะคะก็จะเป็นคนที่ เก่ง แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่ามีเสน่ห์แล้วก็ อ่าเป็นคนเนียบค่ะเป็นคนเนียบแล้วก็แบบเป็นคนซึนๆเป็นคนแบบ ไม่รักใคร ไม่มีอะไรที่คู่ควรคุณหนึ่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ของโยก็คือเหมือนกันตรงที่ถ้าเราชอบใครสักคนเนี่ย เราไม่เคยพลาดเพราะเราจีบติดเสมอ แล้วก็ แผนสูงจะชอบหาแบบอะไรมาหลอก ให้เขาแบบตกหลุมพรางเรา
ส่วนคุณหนึ่งก็คือที่ เหมือนกันเลยก็คือเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเผยความรู้สึกค่ะไม่ค่อยเผยความรู้สึกแล้วก็ อ่าเป็นคน นิ่งๆ
ที่รำคาญ
สุขุมใช่ขี้รำคาญ แสดงความรู้สึกบ้างก็ได้นะ ที่อยากพูด
ที่อยากพูดเหรอ ที่เธอคิดน่ะถูกแล้วเขารักเธอ อีกฝ่ายเหรอคะ ใช่ เหลาหู เหมือนเสือค่ะ เพราะว่า คือสำหรับหนูในมุมมองเสือมัน มันแบบเสือในมุมมองหนูมันไม่ได้ไม่ได้แบบแง่ไร้กาจแต่ว่าหนูมองเป็นแบบเบบี้เสือเป็นลูกเสือตัวน้อยอะแบบ เหมือนจะน่ากลัวแต่ร้องเมี้ยวเมี้ยวอะแค่เขาดูแบบลุกหน้าเกรงขามแต่จริงๆแล้วเขาน่ารัก
ค่ะเหมือนกระต่ายค่ะซน
ที่ตกใจอะไรอย่างงี้
ๆใช่ค่ะใช่ จิมมี่
มีค่ะแต่ว่าถ้าบอกมันก็จะไม่ใช่ความลับของสองคนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะ พัดลมค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ หิวมาก
ชื่อฟานละมะกินข้าวหรือยังคะ
หัวเยไอหนี รักเหมือนกัน
เสื้อผ้าแบบไหนเหรอ
คาร์ดิแกนเสื้อยืดข้างในแล้วก็กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบน่ารักน่ารัก
ชุดมาสคอตดอกทานตะวันค่ะ
มันร้อนนะ
อยากเห็นนะ ความเอาใจใส่ของพี่ฝ้ายค่ะพี่ฝ้ายเป็นคน เอาใจใส่แล้วก็ ใช่เป็นคนเอาใจใส่คนรอบข้างได้ดีค่ะ
คงเป็นความห่วงใยล่ะค่ะน้องก็จะคอยถามตลอดว่าแบบวันนี้ทำอะไรเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับหนูมันต้องสองอย่างค่ะเพราะว่าถ้าตั้งแต่แรกเห็นไม่ทำให้หนูแบบสนใจได้เขาจะไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้หนูอย่างยาวนานแน่นอน
ใช่ อันนี้เหมือนกัน
partner ค่ะ
บัดดี้ค่ะ บัดดี้
ตอนกินค่ะ เพราะว่าพี่ฝ้ายเป็นคนกินแซ่บ
ตอนหลับค่ะ เพราะว่าไม่ดื้อดี <laughs> ไม่ซนด้วยค่ะ มีเสน่ห์สุดๆแล้ว
หนูไม่อยากย้อนเลยเพราะหนูชอบตอนนี้มาก หนูชอบที่เป็นอยู่ตอนนี้มากๆ แล้วก็ ถ้าถ้าถ้าต้องย้อนจริงๆ อยากจะย้อนอยู่ตรงที่เดิมตรงนี้
อยากย้อนไปที่ร้านกาแฟ ก็เมื่อกี้
บอกแล้วว่าไม่มีตอบอันนั้น
ก็ร้านกาแฟ
เคยค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะมักจะเป็นคาเฟ่เป็นเอ่อที่ทำกิจกรรมวาดรูปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือหือ
ซึ่งก็ชอบทุกๆที่เพราะว่า เพราะว่าชอบไปค่ะ
ชมพู
เพราะอะไร
ชอบเอามาให้ดูว่าสีลิ้นกระต่ายเป็นยังไง จะเป็นแบบนั้น
ร้านเสื้อสีน้ำเงินค่ะ เพราะว่าทำให้หนูรู้สึกสงบ
น้องเป็น professional ค่ะ เป็นแบบ ถือว่าเป็นคนที่มีระเบียบในมีระเบียบวินัยในการทำงานมาก แล้วก็เป็น professional มาก แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เขาเป็นคนเก่งจังเลย ชื่นชมน้องในทุกบทบาทที่ที่ผ่านมาแล้วมันมีทั้งเบาทั้งหนัก เขาก็ทำออกมาได้ดีค่ะ
พี่ฝ้ายเป็นคนมีพลังพิเศษค่ะ คือเขาจะรู้ว่าต้องจัดการกับหนูยังไงในแต่ละสถานการณ์ feel แบบรู้ว่าจะต้องรับมือกับหนูในสถานการณ์นี้ยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ มีมค่ะ มีม สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันอังคารเอ่อกบวิดีโอส่งแบบวิวส่งไปส่งมา
ส่งวิดีโอหมา อะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ก็ส่งให้ดูว่าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยโอ้เอาส่งไปอวด ตอนเมาค่ะ
ตอนเต้นค่ะ
ฉากโดนตัดเล็บเท้าค่ะ คือคือเกิดมาไม่นึกไม่ฝันว่าจะต้องมีใครสักคนนั่งตัดเล็บเท้าแล้วมีคนถ่ายวิดีโออยู่อะ
ฉากที่เขินที่สุดเป็นฉากที่ห้ามให้ให้เขาแบบไม่ไม่อ่านนิยายค่ะแล้วก็ไปอ่านหนังสือเรียนแทนแล้วก็กว่าจะได้เทคนั้นมันมันนานมากเลยมันแบบเออมันเขินนะคะเพราะว่าเราต้องทำเหมือนแบบเราคูลมากแบบนิ่งมากตอนนี้ก็เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแหละถ้าพูดถึงซีนนั้นก็นั่นแหละค่ะเป็นซีนที่ให้เขาไปอ่านหนังสือแทนนิยายค่ะ
วาดรูปค่ะ
ใช่ค่ะ
นอนนับไหมคะ
ไม่นับ
กลับบ้านไปได้แล้วแปะจะมาเดินตามเราอีกทำไม วุ่นวาย ไป
อาหนึ่งอาหนึ่งเขาขอไปอยู่ด้วยนะ
ไปเดี๋ยวเราไปส่ง
ไม่ไป
โอ๊ยอะไรเนี่ย อย่าเสียงดัง
เขาอยู่ด้วยนะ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 กระดะกระดะ
อย่าเสียงเอ้ย มันเขียนแล้วเหรอ จิมมี่
ใช่
คำเดียวเองเหรออ่ะเอาใหม่ภาษาอังกฤษ
Love
ผิด
อะไรอะ
โยโกะ โอเค หลับตาค่ะ
ช็อกโกแลตสีเหลือง
ไม่รู้หนูป้อนสีอะไรไปเหรอคะ
เอา
ของเสื่อมอะ
เอาใหม่
โอเค
น้ำเงิน
มันไม่มี
เอา
สีส้มค่ะ ชาวมาเชียเคอรี่ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่สตาร์ยังถูกเลย
สตรอเบอรี่เฉยๆไม่ใช่เหรอ
มันทำมาจากช็อกโกแลต
มันรสสตรอเบอรี่นะ
base คือช็อกโกแลตแล้วก็ผสม flavor ลงไปเป็นสตรอเบอรี่
อืมสตรอเบอรี่ลองกินดู
ก็เพิ่งกินเมื่อกี้ เรียกว่าชนะ
อืมได้ สรุปคือ
ช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่
หนึ่งสองสามหมา หนึ่งสองสามหมู หนึ่งสองสามแมว หนึ่งสองสามลิง